สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษมื้อนี้สิพามาเฮ็ด มาทำความสะอาดหางหมูนะคะ ไปได้หางหมูมาค่ะ อันดับแรก เราก็ต้องมา คั้นกับเกลือก่อนค่ะ คั้นกับเกลือ ต้มไว้เลยนะคะ ยี่สิบนาที
ต้มแล้วยี่สิบนาทีนะคะแล้วเราก็มา เสียบเสียบเสียบ เข้าไปในก่อน เจาะพรุนเลยนะคะทั่วหางนะคะ เจาะให้พรุน เจาะให้พรุนเลยนะคะพรุนพรุน
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็มาบั้ง บั้ง ตามใจชอบค่ะ บั้งไปเลยค่ะ
ขั้นตอนมันคล้ายๆกันกับเฮ็ดหมูกรอบเลยค่ะ หมูสามชั้นค่ะคล้ายๆกัน
อื้อหือ เราก็มา โรยเกลือนะคะ ทาลงไป
ทาลงไปด้วยเกลือนะคะ
ใครมักรสดีก็ใส่รสดีค่ะ แล้วแต่ แล้วก็มาทาด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ เราก็ พักไว้จักหน่อยก่อนค่ะ มาสังเกตเบิ่งนะคะว่า หางเราจะเป็นยังไงพองหรือไม่พอง เริ่มแล้วค่ะ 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 เดี๋ยวจะเอาอันที่สองมาลง มีหางใหญ่หน่อยนึงค่ะ ใหญ่กว่ากันนิดนึง เบิ่ง อันที่สองเป็นแนวใด จะพองให้เราไหม ลองดูซิ หืม เอาบ่พองกับ ต้องพองแล้ววะ เฮ็ดอันเดาๆไปจั่งซั้นล่ะค่ะ แต่ว่ามันคันว่ามันกรอบมันก็สิกรอบให้อยู่เดะค่ะนี่เบิ่งมันพองอยู่เดะนี่ เป็นพองๆอยู่นะ อืม เห็นไหม เป็นพองๆอยู่นะ หางหมูค่ะ อันนี้ก็ เป็นเมนูแรกที่เคยกินนะ <laughs> แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่เคยเฮ็ดพร้อม จะเอากรอบขนาดไหนว่ามา ได้การอยู่เด้อค่ะ ได้การอยู่เด้อ เดาๆไปจั่งซั้นละ อืม ฟังเสียงก่อนเด้อ ไผมักกรอบเท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะค่ะ จั่งใด เดี๋ยวเรามา ทำท่าเคาะกันเบิ่งดู โอ้ กรอบอยู่เดะค่ะ